สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวงานเทศกาลเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ทางเข้าของงานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ จัดขึ้นเป็นปีที่ 15 แล้วนะครับ งานของปีนี้จะจัดขึ้นวันที่ 2 ธันวาถึง 24 ธันวานะฮะ เปิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ จะอยู่ที่นาเกลือพัทยานะครับ ใกล้ๆกับตลาดลานโพนะฮะ พอเดินเข้ามาภายในงานนะครับ มีร้านอาหารมากมายเลยนะครับ ของกินเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาซื้อกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ เป็นการสนับสนุนนะครับ คนในพื้นที่พ่อค้าแม่ค้าย่านนาเกลือบริเวณนี้นะครับ จะได้มีรายได้นะครับ เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นนะฮะ อย่างร้านนี้นะครับน่ากินมากนะครับ เป็นหมึกสดเสียบไม้ย่างนะฮะพ่อค้าแม่ค้าจะย่างกันสดๆเลยทีเดียวนะครับ ขายกันแทบจะไม่ทันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเลยฮะ จะมีร้านอาหารอะไรเด็ดๆกันบ้างนะฮะ งานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะ ตั้งแต่ประมาณ 4 โมงเย็นถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เขาก็จะมีลานดนตรีนะครับสำหรับให้นักดนตรีขึ้นมาเล่นเพลงนะครับผมก็เป็นการเพิ่มบรรยากาศที่น่าเดินให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะฮะ แล้วที่นี่เขามีถังขยะน่ารักน่ารักเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ สะดวกสบายเลยทีเดียว มาดูที่ร้านอาหารกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นขนมฝักบัวจิ๋วนะครับ เป็นขนมไทยโบราณนั่นเองนะฮะ ทอดกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะ น่ากินมากเลยนะฮะ บาร์บีคิวย่างก็มีนะฮะ ไส้กรอกย่างมีหมดเลยนะฮะ ร้านอาหารในงานเขาจะมีกันสองฝั่งนะฮะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะฮะ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ของกินเต็มสุดทางทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะฮะ ไมโลโรงเรียนนะครับก็ไม่พลาดนะฮะซุ้มนี้จะเป็นซุ้มที่เด็กๆชอบนะฮะ นี่นะครับผมขนมถั่วกวนก็มีนะฮะ นี่ขายดีกันมากเลยนะครับกวนกันสดๆขายหน้าร้านเลยนะฮะ ถ้าใครที่เข้ามาเดินร้อนๆเหนื่อยนะฮะก็มาซื้อน้ำมะพร้าวปั่นได้เลยนะฮะมีบริการด้วยนะครับ เมนูในงานที่พลาดไม่ได้นะครับแจงลอนนั่นเองนะครับน้องที่ขายน่ารักมากเลยนะฮะ แล้วก็เมนูยอดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับหมูกรอบนั่นเองนะครับไม่พลาดแน่ๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะขายดีกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณท้ายของตลาดนะฮะก็จะเป็นลานคอนเสิร์ตนะครับมีเก้าอี้บริการให้นั่งดูคอนเสิร์ตแล้วก็ทานอาหารไปด้วยนะครับแล้วก็ชมวิวพระอาทิตย์ตกไปด้วยนะครับวิวตรงนี้ดีที่สุดเลยนะฮะรีบเข้ามาแล้วก็จับจองที่นั่งกันได้นะฮะ และเมนูที่เยอะที่สุดในตลาดแห่งนี้ก็คืออาหารทะเลเสียบไม้ปิ้งย่างนั่นเองนะครับผมมีกันแทบจะทุกจุดเลยทีเดียวนะฮะพัทยาเป็นแหล่งของอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็อย่าพลาดนะครับลองซื้อกันกินดูนะครับจะได้อาหารทะเลสดๆหมึกตัวใหญ่ๆสดๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่มาเดินเนี่ยจะต้องเพลินแน่ๆนะครับเพราะว่าทั้งคนเยอะคึกคักนะครับแล้วก็ ร้านค้าก็เยอะมากอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะฮะผมซื้อติดไม้ติดมือไปเต็มไปหมดเลยนะฮะคุ้มค่ามากฮะกับการมาเที่ยวครั้งนี้นะฮะ ใครที่เป็นสายกินนะฮะไม่ควรพลาดนะครับงานนี้งานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับผมเป็นงานจัดขึ้นมาปีที่15แล้วนะครับผมอยู่ที่พัทยานี่เองนะครับผมเปิดแล้วนะฮะตอนนี้สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับเปิด 4 โมงเย็นถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับผมมาเดินฮะของกินเยอะเต็มไปหมดเลยอาหารทะเลสดๆเยอะมากเลยนะครับ เอกลักษณ์หนึ่งที่ตลาดพัทยาจะต้องมีนะฮะกะบับนั่นเองนะครับเป็นเมนูยอดนิยมนะครับของคนพื้นถิ่นชาวพัทยานะฮะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะนั่นเองนะครับ ตัวเกาลัดก็มีด้วยนะครับผมเกาลัดร้านนี้อร่อยมากนะฮะผมก็ซื้อกลับไป1ถุงเหมือนกันนะฮะแกะกินเพลินเลยทีเดียวนะฮะ บรรยากาศจะค่อนข้างคึกคักนะครับ นักท่องเที่ยวมาเดินกันเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ เป็นสัญญาณว่าพัทยากลับมาแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้ว คนเริ่มเข้ามาเที่ยวแล้วหลังจากที่จบวิกฤตโควิดไปนะครับ ตอนนี้พัทยารถติดกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ เป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ เศรษฐกิจพัทยากลับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์นะครับ เข้ามาเที่ยวกันได้เลย รับรองสนุกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งของผมนะฮะ เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองนะฮะ ซื้อกลับไปหลายถุงเลยนะฮะ กินเพลินเลยทีเดียวนะครับผม อร่อยมากนะครับ หาทานได้ยากนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับข้าวเกรียบปากหม้อนะฮะ สำหรับสาวๆนะครับที่ชอบของเปรี้ยวนะฮะ ตลาดนี้ก็ไม่พลาดนะครับ มีมะม่วงน้ำปลาหวานนะฮะ มะม่วงเบานะครับ น้ำจิ้มก็มีทุกประเภทเลยนะฮะ ทั้งปลาร้าไม่ปลาร้านะครับผม รับรองแซ่บถูกใจแน่นอนนะครับถ้ามา ร้านผลไม้ก็มีทุกจุดนะฮะ ตอนนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาซื้อหากันได้นะครับ ส้มก็มีนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวันนี้ผมพามาเดินตลาดแถวนาเกลือนะครับ เทศกาลงานเดินกินถิ่นนาเกลือนั่นเองนะครับ ผมจัดเป็นปีที่ 15 แล้วนะฮะ ร้านค้ามากมายเลยนะฮะ มีทั้งขนมไทยจีน ฝรั่งแล้วก็ญี่ปุ่นครบเลยนะฮะ รับรองเข้ามาแล้วสายกินนี่ถูกใจแน่นอน ต้องหอบของกลับไปกินที่บ้านเยอะๆเต็มไปหมดเลยแน่ๆนะฮะ เมนูทะเลทอดก็มีนะครับ อย่างร้านนี้นะฮะจะเป็นหมึกทอดกุ้งทอดแล้วก็ปูทอดนะครับ อร่อยมากผมก็ซื้อกลับไปหลายกล่องเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้ของหวานเขาก็มีนะครับ ผมไม่พลาดอยู่แล้วนะครับสำหรับบัวลอยนะฮะบัวลอยของเขาน่ารักดีนะฮะมีหลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับทำกันสดๆเลย นี่เลยครับทุกคนทีเด็ดของงานเดินกินถิ่นนาเกลือนะฮะหมูหันตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมหั่นย่างกันสดๆแล้วก็หั่นเสิร์ฟลูกค้ากันสดๆแบบนี้เลยนะครับแย่งกันซื้อแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ เบเกอรี่ก็มีนะครับผมบราวนี่นะครับมีทุกประเภทเลยนะครับหยิบจับกันได้เลย เดินมาต้องมาสะดุดที่ร้านแม่ค้าขายปลาทอดร้านนี้นะฮะพูดเก่งจริงๆนะฮะเสียงแก้วแปดหลอเลยทีเดียวนะครับคนต้องหยุดซื้อนะฮะ แล้วก็ผมมาเจอร้านนี้นะฮะคุณลุงหมูกรอบนะครับเป็นเมนูโปรดของผมนะฮะไม่พลาดนะฮะซื้อกลับไปหลายกล่องเลยทีเดียวนะครับหมูกรอบของลุงเขากรอบเนื้อนุ่มมากเลยทีเดียวนะครับถ้ามาต้องอุดหนุนลุงเขานะครับผม ร้านก๋วยจั๊บก็มีนะครับผมถ้าใครชอบก๋วยจั๊บก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะ ร้านยำก็มียำทุกแบบนะครับผมยำซีฟู้ดยำทะเลยำแซลมอนนะครับมีหมดเลยนะฮะผมขนมไทยก็มีนะครับมีทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับพาเที่ยวงานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนถ้าใครมีเวลาก็มาเที่ยวกันได้แล้วนะครับเขาเปิดเสาร์อาทิตย์เวลา 4 โมงเย็นถึงประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ